บรรยากาศเขื่อนวชิราลงกรณ์วันนี้แวะมาให้อาหารปลาหน่อย ปลาเยอะมาก นี่อาหารเป็นอาหารหยอดเหรียญนะครับ 20 บาท ดูที่มีปลาอะไรมั่ง แต่ละตัวไซส์น่าจะ โอ้โห น่าจะ 4-5 ขึ้นนะมั้ง มีปลาตะเพียน ปลาคาร์ฟ ปลายี่สกไทย ยี่สกไทย นี่ก็มี นี่มีปลาดุกด้วย ปลาหมอบัตเตอร์ ลองดูจะจับได้ไหม นี่ครับ ปลาเยอะมาก ปลาตะเพียนอ้วนมากนะครับเนี่ย เพราะว่ามันมีคนมาให้อาหารมันบ่อย มันเป็นจุดถ่าย จุดเช็คอินนะ แล้วก็ให้อาหารปลาด้วย แต่ละตัวใหญ่ๆ นั้นเลย สวยมากตอนเย็น บรรยากาศดี